บุตรศักดิ์สิทธิ์ผู้ชั่วร้ายตอนที่ 6 ถึงตอนที่ 7 ณ ลานประลองเป็นตายคารวะศิษย์พี่และศิษย์น้องและผู้อาวุโสทุกท่าน มันเป็นโอกาสที่ยากมากที่ทุกคนจะได้มารวมตัวกันในที่แห่งนี้และมันจะพลาดเรื่องของรางวัลไปได้ยังไงกันข้ามีโอสถวิเศษระดับ 7 อยู่ที่นี่รวมทั้งหมด 6 เม็ดทั้งหมดมีคุณภาพสูงสุดทำไมพวกเราไม่มาเดิมพันกันล่ะโอ้พระเจ้าโฮสนั้นชั่วร้ายยิ่งนักคุณกำลังที่จะหลอกใช้ประโยชน์จากพวกเขาและหลอกเอาเงินรางวัลและทรัพยากรของพวกเขาสินะรางวัลจากระบบแต้มฝ่าด่าน300แต้มนั่นมันโอสถฟ้าระดับ 7 ในตำนานใช่หรือเปล่านั่นข้าได้ยินมาว่าการกินโอสถเม็ดนั้นสามารถเพิ่มความเร็วในการเข้าใจทักษะระดับเทพได้ และมีโอกาสสูงที่เราจะไปถึงจุดสูงสุดของอาณาจักรพลังศักดิ์สิทธิ์และทะลวงระดับไปสู่ระดับนักบุญระดับต่ำเจ้าต้องการเดิมพันมันสินะข้าไปถึงระดับพลังเทพเมื่อไม่กี่วันก่อนข้าต้องการโอสถนี้มากไม่คิดเลยว่าเจ้าขยะไร้ค่านี่จะนำมันมาให้กับข้าด้วยตัวของมันเอง ศิษย์พี่ถ้าหากว่าท่านอาจารย์รู้ว่าศิษย์พี่กำลังเดิมพันสิ่งที่สำคัญขนาดนี้นายจะต้องตำหนิเขาเป็นแน่พวกเจ้าทุกคนอาจไม่เข้าใจถึงคุณค่าของโอสถนี้แต่ผู้อาวุโสสูงสุดเทียนซิงตรงนั้นน่าจะเข้าใจ โอสถนี้ขาดแคลนยิ่งนักหากว่าเป็นการประมูลแล้วก็โอสถเม็ดนี้จะถูกประมูลขายไปอย่างน้อยราคา1ล้านศิลาวิญญาณโอสถ6เม็ดนั่นก็หมายถึง6ล้านศิลาวิญญาณ ข้าควรจะเดิมพันอะไรเพื่อให้มูลค่าของของที่ข้าจะเดิมพันเทียบเท่ากับ6ล้านศิลาวิญญาณ อย่าได้กังวลไปเลยหากว่าคนคนหนึ่งไม่สามารถจ่ายได้พวกเจ้าสามารถระดมทุนด้วยกันได้นะสิ่งที่พวกเจ้าต้องทำก็คือแบ่งรางวัลตามอัตราส่วนเงินทุนของพวกเจ้าในภายหลังนะใช่แล้วพวกเราสามารถรวบรวมเงินทุนของพวกเราเข้าด้วยกันได้ ข้าด้วยข้าเดิมพันด้วยข้าพนันได้เลยว่าศิษย์พี่ฉูจะต้องเป็นฝ่ายแพ้อย่างแน่นอนข้าด้วยซูฉิวจะต้องแพ้อย่างแน่นอนไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบพวกเจ้าทุกคนช้าๆก็ได้เป็นไปตามแผนทุกคนคิดว่าข้าแพ้สินะ นั่นน่ะเป็นเรื่องที่ดี เอาล่ะถ้าอย่างนั้นข้าขอประกาศว่าการเดิมพันได้เริ่มต้นขึ้นแล้วโดยมีผู้อาวุโสของเทียนซิงเป็นผู้ตัดสินคงไม่มีใครคัดค้านเรื่องนี้นะ เจ้าขยะฉูในที่สุดเจ้าก็ก้าวขึ้นมาบนสังเวียนสินะมาเถอะในเมื่อเราอยู่ในเวทีประลองแห่งความเป็นและความตายเราจะไม่พูดถึงชีวิตและความตายของพวกเราอีกข้าขอประกาศว่าการต่อสู้เริ่มต้นขึ้นได้ตอนนี้นะข้าอยู่ในจุดสูงสุดของจิตสำนึกขั้นที่9แล้วต่อสู้กับขยะเช่นซูฉิวที่มีระดับจิตสำนึกขั้นที่4มันก็คงง่ายเหมือนกับการบีบมด ฮึฮึฝีมือไม่เร็วเลยนี่ แล้วแบบนี้ล่ะหลบให้ได้สิถ้าเจ้าสามารถทำได้ ขอสวรรค์อวยพรให้กับศิษย์พี่ของข้า จางเหมือนไม่ยอมหยุดเลยแฮะ การโจมตีทั้งหมดของเขามุ่งเป้าไปที่พลังชีวิต เจ้าแพ้แน่หากว่าเจ้ายังตั้งรับอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าซูฉิวจะเร็วแค่ไหน เจ้าก็ไม่มีวันชนะ ถูกแล้วซูฉิวจะต้องแพ้อย่างแน่นอน เข้ามาสิมาต่อยข้าเลย เจ้าหมอนี่มันดิ้นไปมาระหว่างมือของข้า ข้าไม่สามารถที่จะจับเขาได้เลย ข้าจะต้องจบเรื่องนี้ให้ไวที่สุด เขาต้องการสกัดกั้นข้าด้วยลมหายใจของกระบี่อย่างนั้นหรือ เช่นนั้นก็ดีถึงเวลาให้ข้าได้ลองอาวุธใหม่ของข้าว่าเจ้าจะรู้สึกยังไง ฮึฮึในที่สุดเจ้าขยะไร้ค่านี่ก็เผยจุดอ่อนออกมาแล้ว ตายซะเจ้าขยะ เขาตกหลุมพรางแล้วล่ะ ข้านั้นเป็นหนึ่งในใต้หล้าในยุคแรกเริ่ม แม้ว่าในตอนนี้ข้าจะยังไม่ได้รับการพัฒนา แต่ข้านะก็อยู่ยงคงกระพันในการต่อสู้ระยะประชิดระหว่างคนที่อยู่ในระดับเดียวกันนะ ปะเป็นไปได้ยังไงกัน ให้ตายเถอะ เป็นไปได้ยังไงกันจ้างเหมือนแพ้อย่างนั้นเหรอ ขั้นที่ 4 ของระดับจิตสำนึกเช่นซูฉิว สามารถสังหารคนที่อยู่ระดับสูงสุดของขั้นจิตสำนึกได้ ไม่ใช่ว่าเขาทำลายการบ่มเพาะพลังของซูฉิวไปเมื่อ 20 วันก่อนเหรอ วันนี้มันเกิดอะไรขึ้นกันน่ะ ข้าขอประกาศว่าในเวทีประลองเป็นตายชัยชนะเป็นของซูฉิว ไม่นะศิลาวิญญาณ 3,000 ก้อนของข้า อาวุธลึกลับของข้าหายไปแล้ว ข้าสูญเสียครั้งใหญ่ ข้าจะไม่เดิมพันอีกแล้ว ท่านพี่ท่านเป็นยังไงบ้าง ศิษย์น้องด้วยโปรดพาข้าไปนั่งที ได้เลยศิษย์พี่ ข้าจะต้องเล่นบทละครในครั้งนี้ ข้าจะปล่อยให้พวกเขาเห็นความจริงของข้าไม่ได้ ต้องขออภัยด้วยนะเหล่าศิษย์พี่ศิษย์น้องทั้งหลาย อาวุธ โอสถ สมบัติ และศิลาวิญญาณทั้งหมดของพวกเจ้าล้วนเป็นของข้าทั้งสิ้น หือชูฉิวเจ้าได้รับบาดเจ็บค่อนข้างมาก แต่ไม่ต้องห่วงไปข้าจะให้เจ้าได้พบเจอกับสิ่งที่เจ้าได้ชนะในวันนี้ เฉินหลิงเฟยต่อไปตาเจ้าแล้วล่ะ ขอรับ ชูฉิวช้าก่อน เจ้ากล้าที่จะสู้กับข้าไหม เจ้าไม่เห็นงั้นเหรอว่าพี่ชูฉิวได้รับบาดเจ็บอยู่ เจ้ากำลังคิดจะขอให้เขาต่อสู้ในตอนนี้อย่างนั้นหรือ เจ้าหลีกไปซะ น้องเถ่าเหยา เจ้าไม่สามารถหลีกเลี่ยงการถูกท้าทายเมื่อเจ้ามาถึงเวทีประลองเป็นตายนะ ไม่ต้องพูดเลยว่าสู่ฉิวนะได้ขโมยทรัพยากรไปมากมายในครั้งนี้ เขาจะต้องมีโชคอย่างแน่นอน และข้าเชื่อว่าทุกคนคงรู้สึกหงุดหงิด ตอนนี้ทุกคนต่างก็รู้สึกโกรธเคือง ทำไมเราไม่ปล่อยให้ชูฉิวและเฉินหลิงเฟยได้ต่อสู้กันอีกครั้งล่ะ เดิมพันกันเหมือนเดิมถ้าชูฉิวชนะอีกครั้งพวกเราจะยอมรับมันอย่างแน่นอน เรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องที่ดีของชูฉิวแล้วก็ทุกคน เป็นยังไงบ้างเจ้ากล้าเดิมพันไหม เจ้าคงไม่ได้คิดที่จะหนีไปหรอกใช่ไหม เขาเริ่มจะพูดจาไร้สาระละ ตอนนี้ข้าได้รับบาดเจ็บและข้าอยู่เพียงขั้นที่ 4 ของระดับจิตสำนึก มีความเสี่ยงอย่างมากที่จะต่อสู้กับใครบางคน ที่อยู่ในขั้นที่ 1 ของระดับสะพานศักดิ์สิทธิ์ ดังนั้นข้าจึงต้องขอเงินเดิมพันเพิ่มขึ้นอีก 3 ส่วน สุดยอดไปเลยโฮสนอกจากจะดูถูกผู้อื่นแล้วยังโลภอีกด้วย ได้รับรางวัลฝ่าด่าน 200 แต้ม เยี่ยม อย่างที่คิดไว้การโลภนะไม่ถือว่าเป็นบาป ไม่ใช่ความผิดของข้า เจ้ากำลังลนหาที่ตายเอง เฮ้อเจ้าชูฉิวคนนี้ไม่รู้ว่าควรจะหยุดเมื่อไหร่ เอาล่ะทุกคนชูฉิวจะต่อสู้ในเวทีประลองเป็นตายอีกครั้ง หากเจ้าชนะเดิมพันทุกอย่างจะกลับคืนสู่ทุกคน พวกเจ้าโอเคไหม ถึงเวลาแก้ตัวที่จะทำให้พวกเจ้ารวยอีกครั้งแล้วล่ะ ชูฉิวกำลังจะต่อสู้กับคนที่อยู่ในระดับสะพานศักดิ์สิทธิ์ในครั้งนี้ คงเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะชนะอีกแล้ว ใช่แล้วเขาเพิ่งต่อสู้เสร็จด้วย ตอนนี้เขาน่าจะอ่อนแอแล้วล่ะ ข้าเดิมพันเลยว่าชูฉิวจะต้องแพ้ ฮ่าฮ่าข้าหวังพวกเจ้าทุกคนจะรวยล่ะนะณเวทีประลองเป็นตายชูฉิวปะทะเฉินเหลิงเฟย เริ่มได้ ศิษย์พี่ท่านจะทำได้ไหมนะ ไม่ต้องห่วง ข้าก็ไม่อยากทะเลาะกับเจ้าที่นี่นะแต่ข้ามีเหตุผลของข้า ทำไมกันล่ะ น้องสาวของข้าได้รับบาดเจ็บสาหัสจากการทำภารกิจ นางต้องการสมบัติที่หายากมากเพื่อช่วยชีวิตของนาง ซึ่งผู้อาวุโสหลิงหยุนมีสมบัตินั้นอยู่ เพื่อน้องสาวของข้าข้าต้องการต่อสู้เพื่อหลิงหยุน ข้าทำได้เพียงแค่ขอโทษเจ้าในตอนนี้ เนื่องจากดาบไม่มีตายอย่าโทษข้าถ้าหากว่าเจ้าตาย ช่างเป็นเรื่องราวที่น่าประทับใจ แต่สิ่งที่แย่ที่สุดพวกเราไม่สามารถพูดถึงชีวิตและความตายได้ ในขณะที่พวกเราอยู่บนเวทีประลองเป็นตาย นี่เจ้าลอบโจมตีข้าอย่างนั้นหรือ ข้าจะดูแลน้องสาวของเจ้าเอง เจ้าตายอย่างสงบเถอะ เจ้าต้องจำไว้ให้ดีว่าคนส่วนมากมักจะตายจากการพูดมากอย่างนี้แหละ โดยส่วนตัวแล้วข้าไม่ชอบพูดเรื่องไร้สาระนะ
ณตอนนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สติกเกอร์ไลน์ช่องนะครับ มี 2 เวอร์ชันก็คือเวอร์ชันมีตัวหนังสือกับไม่มีตัวหนังสือสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถเลือกซื้อได้ที่ใต้ description นี้นะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ให้ละ
เรียกได้ว่าเลวด้วยใจจริงๆเลยนะครับ มารฉู่ของพวกเรา บางทีถ้าเกิดว่าผมมาพากไปเป็นฉู่บ้างเป็นฉูบ้างเป็นอะไรก็แล้วแต่สักอย่างหนึ่งนะครับ ที่ไม่ใช่มารฉู่นะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยบางทีมันพากเสียงนะครับ แล้วมันแบบคำติดๆกันแล้วมันออกเสียงยากมาก บางทีผมเลยอาจจะออกเสียงผิดเพื่อให้มันออกเสียงง่ายขึ้นหน่อยแต่เอาเป็นว่านั่นก็คือชื่อเดียวกันนะครับยังไงก็ต้องขออภัยจุดนี้ด้วยเดี๋ยวผมจะพยายามแล้วกันบางทีลิ้นมันพันมากครับคำจีนยังไงก็ตอนต่อไปเดี๋ยวเรามาติดตามกันอีกทีนะครับส่วนสำหรับตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนสวัสดีครับ